โอ้โหยิงยัดนะจังหวะนี้ฮะเก็บครับ โคตรมั่วเลยฟัน ฟันงู เงียบไปหน่อยครับ มาแล้วครับมาแล้วครับสราวุธจันทร์สว่างครับมาพบกับผมได้ดีเจสายถึกฮะโอ้ย ยังไงจังหวะนี้ครับ ได้ลูกคอนเนอร์ไปหรือเปล่าครับของกระเพราไก่ไข่ดาว ยกยาวๆเข้ามาจังหวะนี้มงทิ้งไว้ได้น้องอาชิแล้วน้องอาชิแป๊กนิดนึงฮะยังได้อยู่ฮะ แล้วยังไงคลุกคลิกไว้มาที่มงคล ยิงไกลลูกนี้โอ้โหโค้งไม่พอนะฮะออกหลังไปเลยนะ มาได้บอล แถงมาจังหวะนี้น้องอาชิ ยกยาวๆเข้ามาจังหวะนี้แล้วไงจับบอลระวังกันด้วย แล้วลั่นเหมือนกันครับมง กลุ่มคลิกเตะยังไงบอลอยู่นี่บอลอยู่นี่ยายาบอลอยู่นี่ แล้วยังไงลูกนี้ระวังกันด้วยไปต่อได้ครับไปต่อได้ เอาโอ้โห จัดชุดครับ หลงกันทั้งทั้งทีมเลยครับ อ่าหมาแก่อยู่ตรงไหนครับเลือกเลือกที่ถูกครับโอเคครับโอเคครับผมเข้าใจคุณครับ เป็นพี่ชายที่น่ารักมากด่าทั้งสนามเลย ตั้งแต่เตะเดิมพันมาได้ตั้งแต่อยู่บอลเดิมพัน เอามาดูเกมมาต่อนะได้บอลที่แดงกลางน้องอาชีจังหวะนี้แล้วโอ้โหประกบสองคนเลยตอนนี้ฮะหมอครับ เหมือนเล่นไม่เข้ากันเลยตอนนี้ฮะเดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงครับประมาณยี่สิบนาทีถึงรู้กันนะฮะ อามงคลได้บอล ไปต่อได้จังหวะนี้แล้วยังไงครับ บอลลั่นออกไปฮะ
เอาแล้วไงครับสารวุฒิลูกนี้ครับ
ครับผมตามนั้นครับมันออกครับก็ได้ลูกทุ่มเท่านั้นเอง
เซคิโอรามอส ให้มามงคลทศไก่ สีหนุ่มเชิญยิ้มลูกนี้สาวเข้าไปให้มงคลทศไก่ฝั่งซ้าย
โอ้โหครับผม
ไหลมาไหลที่มงคลทศไก่
ไม่น่าเชื่อจะมีน้ำใจครับไม่น่าเชื่อจะมีน้ำใจส่งให้คนอื่นด้วยครับ
อ้าว ยิงลูกนี้
ยิงโอ้โห เกือบไปแล้วฮะ
โอ้นี่ต้องบอกว่าเป็นเด็กอะคาเดมี่ของทางด้าน มิดฟิลด์ครับโอ้
ครับผม
ถูกดันขึ้นมาอยู่ชุดใหญ่ครับ
ครับผมเป็นบอลที่สุดยอดจริงฮะขี้เกียจซ้อมมากครับ
เพราะว่า เพราะว่าชุดเล็กเขาไม่เอาครับเพราะว่าไม่มาซ้อมครับเขาเลยไม่ให้ลงครับผมต้องมางอแงชุดใหญ่ครับ
ครับผม เราจะเอาให้มันเสียทรงไปเลยนะฮะ
ใช่ครับ
แซมมี่ได้บอล ได้บอลอีกแล้วเหรอครับโอ้โหส่ง ส่งให้คุณแก่ส่งให้ตรงตัวหน่อย ยกไปจังหวะนี้ยังไงครับ
ดูตั้งเตะครับจากนั้นบอกประตูให้มาที่เสื้อลายคาดขาวแดง เจอกับเซคิโอรามอสเซคิโอรามอสเอาแล้วเสียบอลให้ทางด้านน้องอาชิ น้องอาชิจ่ายมาก็ไม่ผ่านมงคลทศไก่ไหลมาที่เจ้าอามครับเอาให้มาทางขวาสวย แต่ว่าพลนี่โดนดักไว้แล้วครับเป็นลูกทุ่มของด้านน้องอาชิ อาชิทุ่มมาที่หมายเลขยี่สิบแปด ยี่สิบแปดผิวไปให้มาไม่ผ่านทางด้านพลพล ให้มาทางขวาอามลูกนี้ยิงมุมแคบชนเสาพลซ้ำอีกหนึ่งที่บอลแปลง่ายๆโอ้โห เป็นทางด้านหนุ่มกันไกลครับยิงเข้าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห แน่นอนจริงๆครับ
ครับผม อ่าคนไหนไม่ยิงให้คนนี้ยิงทั้งนั้น
โอ้โห
งานงอกเลยฮะ
นี่ครับครอบครัวมาดูอยู่ด้วยครับแล้วเขาก็ทำประตูได้ครับต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆครับหมายเลขห้าครับ หนุ่มกันไก่
หมาแก่นั่นเองฮะ
ใช่ครับ เอาครับนำไปแล้วครับทางด้าน กะเพราไก่ ชาติ ให้มาที่เซคิโอรามอส โยนมาเจ้าอาม ไม่ฟาวครับลูกต่อไปครับฟังเสียงลูกอีกเพียงอย่างเดียวครับ เอาแล้วดักได้ครับกะเพราไก่แต่ว่าจังหวะสุดท้ายโดนใครออกครับกะเพราไก่ออกครับ ให้มาตรงกลางน้องอาชิสะดุดบอลเล็กน้อยบอลยังได้อยู่ครับน้องอาชิให้มาทางขวาไม่ผ่านมงคลสกายไปด้วยความเร็วทางฝั่งซ้ายแล้วลูกนี้ บอล ยังไงครับออกไปก่อนแล้วครับโอ้โห ไม่ทันครับแต่ยาวเกินไปครับมงคลสกาย โยนยาวๆขึ้นมาครับ ให้มา เปลี่ยนมาขวาครับทางด้านกระเพราไก่ ให้ยัดเข้ามา อ้าวแต่บอลจังหวะสองยังเป็นของกระเพราไก่ครับ กระเพราไก่ให้มาง่ายๆคน คนดึงบอลหลอกสวย คืนกลับมาที่เซคิโอรามอส เล่นกันด้านหนุ่มครับ ออกมาขวาครับ เอากลางมาที่แซม แซมไหลมาไปเข้าทางนอชิจะสวนบ้างไขว้ลูกนี้สวยงาม ไหลมาทางซ้าย โยกตัดมาลูกนี้ล็อกหลบสองแล้วจ่ายมาสกิดต่อยังโดน ผู้รักษาประตูใช้ขาบังไว้ได้ครับเป็นลูกทุ่มเท่านั้นครับน้องอาชิ
ครับผมถือว่าใช้ได้เดียวนะฮะกระเพราไก่ชุดนี้นะฮะ
ใช่ครับ แต่ต้องบอกว่าน้องอาชิชุดนี้ครับสู้ได้
โอ้ ครับผม
ทุกทีมครับดูครับเอาแล้วยังไงครับ
เอาครับเอาครับเอาครับเอาตกมาสวยทีเดียวจังหวะนี้แล้วนะโอ้โห วิ่งได้แล้วนะพี่แก่แล้วครับอย่าส่งแรงครับ
โอ้เกี่ยวบอลสวยครับด้านน้องอาชิเบอร์สิบสามจ่ายมาลูกนี้ก็เข้ามือผู้รักษาประตูครับ ให้เอากลางมาแซม แซมดึงหลบสวยจะแต่ลอดขายังไปได้แซมยิงด้วยซ้ายลูกนี้ก็ข้ามคานออกหลังไปไกลเลยครับ บอลมาอยู่ตรงกลางหมายเลขยี่สิบแปด เอาแล้ว ปั๊มบอลกันลูกนี้เป็นลูกทุ่มของด้านน้องอาชิครับ หมายเลขยี่สิบแปดจับบอลสวย เข้ากลางมาไม่ดีครับบอลเป็นของด้านกระเพราไก่แต่ว่าแตะยาวถึงผู้รักษาประตู
ไอ้เซฟใจเย็นเฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เอาแล้ว อามยิง เอาเป็นลูกเตะมุมครับจังหวะนี้กระเพราไก่ได้เตะมุมทางฝั่งขวา แซมไทยโยิงลูกนี้ไปโดนขาหลังตัวเองโอ้โห
โอ้มีทั้งยิงทั้งบล็อกฮะในคนคนเดียวกันครับ
ใช่ครับ
เอาลูก
เอ้า
เอาบล็อกไว้เหมือนกันนะไม่ให้มันหลุดไปไกลครับ
แฮนด์บอลครับโอ้โหลูกนี้ครับ
ต้องขอโทษเพื่อนเลยฮะ
โอ้ไปทำแฮนด์บอลนะน้องอาชีครับ แล้วเป็นฟรีคิกระยะอันตรายเลยครับ อยู่ที่บอลที่สองคนครับเป็นทางด้านแซมกับทางด้านพลครับกำแพงนี่สามคน ผู้รักษาประตูต้องสั่งกำแพงครับ ยิงได้ดีทั้งสองคนเลยครับ ไหลมาพลโอ้โหลูกสูตรนี่ไม่รู้กันเองครับโอ้โห
ซ้อมด้วยกันมานานนะทีมนี้นะ
หลังไปแล้วครับ โอ้ซ้อมด้วยกันมาบ่อยเลยครับพี่
ครับผมซ้อมเรื่องกินข้าวอย่างเดียวฮะ
<laughs>
ไม่ค่อยได้เตะกันหรอกฮะ แต่ลงก็กินข้าวด้วยกันนะเป็นกลุ่มเลย
เอาแล้วลูกนี้
ขายขายดีขายเด่นเอาไปครับโอ้โห
มงเช็ดแล้วไม่ตรงกรอบครับโอ้โห จะฟ้องว่าโดนดึงครับแต่ว่าผู้ตัดสินให้เล่นต่อไปครับได้ เป็นลูกตั้งแต่หน้าประตูของทางด้านกะเพราไก่ครับโอ้โห
โดนกอดไว้สิไม่ว่าแล้วจังหวะนี้
โอ้ ใช่ครับมีกอดรัดฟาดเหวี่ยงกันเล็กน้อยครับแต่ว่าไม่ฟาวครับเล่นต่อไปครับ เอาครับลูกนี้ไปได้สวยครับ ได้ทุ่มครับน้องอาชิ น้องอาชีได้ทุ่มครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงรอรอสัญญาณก่อนนะรอสัญญาณก่อน นะ
อะไรครับทำอะไรครับ
ครับมาครับมาครับ
โอ้โหนี่ครับ
ครับ เดี๋ยวต้องรอสัญญาณนกหวีดนะรอสัญญาณนกหวีดนะเดี๋ยวมีตัดเกมแป๊บนึงครับ
พอเพื่อนไปเล่นเร็วกันครับแล้วผู้ตัดสินนี่กำลังจะเป่าครับเลยไม่ทำให้ไม่ได้ครับ ไม่นี่ครับผู้ตัดสินต้องเข้ามาให้ความเห็นครับไม่เป็นไรครับ
ครับผม ตัดเกมก่อนนะยังครับยังไม่
ใช่ครับใช่ครับ
ใจร้ายนะ
ใช่ครับ
รอบหลังก็จะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกก็แจ้งด้วยนะไม่งั้นโดนใบเหลืองแน่นอนนะง่ายๆเลยนะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับมันเป็นกติกาสากลครับโอ้โหธรรมดาครับ
กฎนี้ไม่ใช่ฟุตซอลนะ
แต่ถ้าไม่รู้ไม่เป็นไรครับ ครั้งหลังนี่ไม่มีแล้วครับ ให้มามงคลสกาย ยิงลูกนี้ติดบล็อกเอายังได้ครับอ้ามอ้ามไม่ดีครับเป็นบอลของน้องอาชิ อยู่ทางขวาเอาตัวบังแล้ว ยังล็อกผ่านไม่ได้ มาที่น้องอาชิล็อกหลบไปสวยครับใช้ความเร็วให้มาตรงกลางปั๊มบอลกันลูกนี้ปาดไปเสาสองมงลูกนี้โอ้โหมงผิดเหลี่ยมครับโอ้โหไม่ได้ประตูครับน้องอาชิ
โอ้โห เปิดย้อนไปหน่อยฮะเพื่อนเปิดย้อนไปหน่อยนะฮะอ่ายาวๆไว้ฮะอืมไม่ดีเหมือนกันนะจังหวะนี้ครับ ตั้งเตะขึ้นมาครับผู้สาวตู่ สั้นๆไปฮะน้องเชียร์หนึ่งลูกเลยไม่ห่างกันเยอะนะ ปล่อยบอลลั่นมาขวาน้องอาชิโอ้ วิ่งวิ่งอย่างเดียวตอนนี้มาแก่นะ ยาวไปหน่อยจังหวะนี้แก้ไขมาดีเจ้าแซมมาที่สีหนุ่ม แล้วระวังกันด้วยกินมาสั้นยังได้วะน้องอาชีแชมป์ แล้วอาร์มี่โอ้โหฟิตน่าดูฮะเล่นในชุดใหญ่ฮะให้เป็นตัวจริงวันนี้ครับยิงเลยโอ้โห
โอ้โหไม่ได้ประตูครับบอลไม่เข้าครับ
สุดยอดทีเดียวนะ เนี่ยอดีตนะคนนี้
โอ้โหยิงชนคานครับผู้นั้นหนุ่มกันไกลครับ ผู้หน้าได้ประตูเหลือเกินครับ เอาครับสัญญาณมาครับให้ทุ่มได้ครับ ระวังจังหวะห้าสิบ ห้าสิบกันด้วยครับ เจ็บเจ็บไปนี่มันจะไม่คุ้มครับ อะไรชีวิตนี่มันหายากครับระวังกันด้วยครับ ปั๊มกันได้ครับแต่ต้องระวังระวังกันหน่อยครับ ทุ่มมาลูกนี้ไซโยรามอสดักบอลได้กระโดดขึ้นมาไม่ผ่านน้องอาชิแต่บอลยังเป็นของกระเพราไก่น้องอาชิแหวกมาสวยหมายเลขแปดสับหลอกแล้วลูกนี้เข้ากลางมาโดนเคลียร์ทิ้งไปเลยครับ โอ้โหนี่ครับเพื่อนไม่ได้เติมก็เลยต้องแบบสับหาจังหวะยิงเองครับแล้วเสียบอลไป แต่ยังได้อยู่ครับทางด้านน้องอาชิเอากับเพราไก่ได้บอลมา จะล้มให้มาทางขวาลูกนี้ยิงเรียบร้อยครับ อูเป็นทางด้านเจ้าปีครับ อู้หูยิงเข้าไปครับ ยิงเสร็จแล้วดึงหน้าเลยครับดูครับโอ้โห อ๋อปีโป้สายล่อครับโอ้โหนี่ครับเป็นทางด้านปีโป้สายล่อครับเขาบอกมาครับ ฉายาเยอะจริงๆครับทางด้านปีครับ เอ้าแล้วดักบอลได้น้องอาชิไปแล้วหน้าปากประตูยังไงครับคุณหลับต้องเคลียร์ทิ้งครับโอ้โหเปลี่ยนบอลเลยครับเปลี่ยนบอลเลยครับ บอลมันติดข้างบนครับ นั่นเลยครับ พี่ก๊อฟทุ่มมาให้ทางด้าน มอส เซคิโอรามอส เปลี่ยนมาทางซ้ายที่มงคลทศไก่ ให้มาที่แซม แซมอีกครั้งหนึ่ง ไหลมาที่มอส ให้มาทางซ้ายมงคลทศไก่ไหลมาอีกรอบหนึ่ง ปี ปีอีกครั้งครับให้มาที่กอล์ฟลูกนี้ก็เกี่ยวบอลไม่ดีครับบอลออกข้างไปเสียทุ่มให้กับทางด้านน้องอาชิ ถูกมาง่ายๆครับน้องอาชิ ยี่สิบแปดเปิดยาวๆเอา หาบอลไม่เจอบอลเป็นของทางด้านกะเพราไก่ ให้มาที่แซม ไหลมาในฝั่งซ้ายเอาให้ไม่ดีครับลูกนี้ฉีดจ้าชนเสาชนประตูไม่ได้ครับโอ้โห อุบอลนี่ไปชนเสาแล้วไปแดงโดนประตูครับผู้รักษาประตูนี่ ออกข้างไอ้ไม่ถึงออกข้างครับ ไอ้ล็อกมาลูกนี้สกัดทิ้งเป็นลูกทุ่ม โอ้เมื่อสักครู่น่าได้ประตูจริงๆครับนะน้องอาชีครับโอ้ต้องบอกว่าไม่มีดวงครับ แซม กะเพราไก่มาทางฝั่งซ้ายแซมให้ยัดลูกนี้ยังได้ที่พี่หนุ่มปล่อยเอาเป็นลูกทุ่ม พี่หนุ่มทุ่มมาพี่เอาตัวบัง ปี เบียดกันอยู่ยังได้อยู่ครับทางด้านกะเพราไก่ทดดึงหลอกสวยทดดึงอีกทีให้มาที่ รามอสครับ ระวังกันด้วยครับจังหวะประทะครับ เข้าช้าก็ขอโทษขอโทษยังไปครับเป็นนิสัยที่ดีครับให้มาที่ก๊อฟ ไหลมาที่มอส แล้วไปแล้วหนุ่มกันไก่ไหลมาทางซ้ายแซมแซมล็อกไม่ผ่านครับน้องอาชีจะสวนกลับแต่ว่าบอลจังหวะสองเป็นของทางด้านกะเพราไก่กะเพราไก่ให้มาตรงกลางที่ปีปีปั่นโค้งโค้งลูกนี้ก็ไม่เข้ากรอบครับโอ้โห โอเคครับสัญญาณมาครับ ให้มาฝั่งขวาครับน้องอาชิ ต้องบอกว่ามีโอกาสน้องอาชิครับแต่ยังทำไม่ได้ครับประตูตีไข่แตกยังไม่มาครับอ้าวแล้วให้บอล พลาดกันครับจังหวะนี้เป็นบอลของกะเพราไก่ให้มาทางขวา รามอสยิงติดบล็อกเอาบอลจังหวะสองเป็นของน้องอาชิจ้าสวนกันมาทางฝั่งซ้ายมาด้วยความเร็วไหลลูกนี้ยังติดทางด้านกองหลังของกะเพราไก่ จ่ายมาก็ เอาบอลไป ยังไงครับ กรรมการเล่นต่อไปครับบอลไม่ได้แฮนด์ครับโอ้โห มอส หมอดให้มาก๊อปเปลี่ยนมาให้ชาติ ไหลมา ให้มาตรงกลางมอส สกิดมาลูกนี้เกี่ยวลงมาสวยครับบุกด้วยสกายยิงลูกนี้ก็กดไม่ลงครับ ปูด ใส่แรงอย่างเดียวครับไม่เข้าข้อ เล่นสั้นๆมาทางฝั่งซ้ายครับ น้องอาชิ ขยับมองแล้วชิปมาสวยครับพื้นที่ว่างสิบสองพระองค์ลงไหลเอาลูกนี้ให้เพื่อนไม่ดีครับโอ้โหเสียทุ่มเหมือนกันนะกระเพราไก่มอสกระดกมายังไปได้แต่ว่าโดนสกัดทิ้งครับ
โอเคมาแป๊บเดียวสองประตูต่อศูนย์ไปแล้วนะฮะกระเพราไก่นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับแต่บอกน้องบอกว่าน้องอาชีนี่ทำได้ดีกว่าครับในช่วงห้านาทีที่ผ่านมาครับ
ครับผม เอามาที่นั้นเลยฮะท่านรอง ท่านรองครับครับผมท่านรองครับยังไงครับท่านรอง
ท่านรอง
มาที่มงคลเลยฮะมงคลเปิดง่ายๆครับนี่ฮะสีหนุ่ม
มีชื่อใหม่ครับ
โอ้โหเปิดง่ายไปหน่อยฮะไม่ผ่านนะจังหวะนี้ครับ ระวังกันด้วยโอ้ฟาวไอ้จานจานอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแจกใบแดงอย่าเพิ่งแจกใบแดงนะครับจาน
เข้าจากข้างหลังครับฟาวครับโอ้โห นี่ครับ
กินเหล้าเยอะไปหน่อยนะฮะ
ฟาวค่อนข้างชัดครับจังหวะนี้ครับผู้ตัดสินเป่าให้ทันทีครับ
ครับ
ยิงติดบล็อกครับโอ้โห
สั้นๆไปฮะโอ้ไม่ดีฮะเอาอาชีนะฮะ ข่าวพระ เอฟ ซี นะฮะอยู่ในชุดนี้หมดเลยนะครับ เอาขึ้นเร็วเข้ามาครับ
เอาลูกปีครับ ให้มารามอสเซกิโอรามอสอ้าวเดี๋ยวบอลหลุดมาแล้วครับสองหนึ่ง สองหนึ่งไม่ให้ล็อกหลบให้มาทางขวาหมายเลขยี่สิบแปด ยี่สิบแปดยิงไปติดบล็อกยิงอีกทีติดบล็อกแล้วสกัดขึ้นมาดวลลูกโมงกันโอ้ลูกนี้ไปกระแทกอยู่ทางด้านหลังครับ
โอ้โหนี่ครับบูชาเลยโอ้สุดยอดทีเดียวนะครับ โอ้โห อะไรจริงๆนะฮะชุดนี้นะ
นี่ครับ รุ่นนี้อะไรหายากครับ
ครับผม
ต้องบอกว่าเป็นหมาศึกที่แก่จริงๆครับ
ใช้งานมาเยอะครับตัวนี้เลยฮะ หมาแก่นะฮะ
แล้วยิงไกลลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับอยู่ในช่วงท้ายๆของทดเวลาบาดเจ็บเลยครับ
ครับผม เสียทีจานแก้วเท่าไหร่ครับ เหลือตามนั้นนะครับ
เอาแล้วลูกนี้เล่นยาก ลูกกันไกลยิงลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห เกี่ยวสวยครับทางด้านน้องอาชิ น้องอาชีให้มาฝั่งขวาจับบอลหนึ่งจังหวะคืนกลับมาไม่ได้มองตัวข้างหลังครับโอ้โหช้าไปหน่อยเป็นบอลของด้านกะเพราไก่มาที่ หนุ่มก็ให้ไม่ดีครับแล้วจะสวนแล้วครับเกี่ยวบอลสวยหมายเลขแปดน้องอาชิ ดวลกับทางด้านหมายเลขสองของกะเพราไก่แตะเข้ากลางมาลูกนี้หลุดไปแล้วปั๊มบอลได้อยู่ครับน้องอาชิ แล้วจะทำยังไงครับให้มายิงมุมแคบชนเสาอีกแล้วครับโอ้โห ใจคอนี่กะจะยิงยัดมุมแคบเลยแต่ว่าไปชนเสาครับแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับเป็นว่ากะเพราไก่นำทางด้านน้องอาชีอยู่สองประตูต่อศูนย์ครับ พักดื่มน้ำแก้เกมสักครู่ครับเดี๋ยวครึ่งหลังกลับมา